เทส สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน วันนี้มารีวิว เหรียญหลวงพ่อคูณและก็เหรียญหลวงพ่อสังกัจจาย วัดเขาหัวนานครนายกนะครับให้ชมกัน2รุ่น2เหรียญด้วยกันนะครับผม ในคลิปนี้อาจจะไม่พูดถึงข้อมูลในการจัดสร้างว่ามาอย่างไรนะครับ เราจะมาว่ากันเกี่ยวกับเนื้อหาสภาพของเหรียญ ในการแกะพิมพ์และอีกหลายส่วนที่จะพูดถึงนะครับ เดี๋ยวนี้มีคนรุ่นใหม่นะครับ เรียกว่าที่นิยมชมชอบในการ แสวงหาศึกษาข้อมูลเพื่อการเข้าสู่วงการพระเครื่อง กันเยอะทีเดียวนะครับ ให้ชมกันเหรียญแรกนะครับ หลวงพ่อสังกัจจายวัดเขาหัวนานครนายก สร้างเมื่อปี 2539 นะครับผม ครับเหรียญนี้สวยนะครับเป็น ตามไปศึกษาค้นดูข้อมูลเขาบอกว่าเป็น เนื้ออัลปาก้านะครับ แต่ผมดูแล้วมันออกเป็นลักษณะทางแก่เงินนะครับผม พื้นมันหยาบแล้วก็เป็นมีสีคล้ำดำด้วยนะครับมีความเป็นเงา ครับผม เนี่ยเนื่องใน งานยกช่อฟ้าเนาะ กับยันด้านหลังก็เป็นยันห้า นะครับยันพระเจ้าห้าองค์นะครับผม ขอบก็สวย ครับ ข้างบนก็เรียบ ส่วนอีกข้างล่างมันก็เป็นรอยหยาบ ยันรุ่นนี้ก็ออกลักษณะแบบนี้นะครับ ออกเยอะในช่วง ในยุคพศนี้นะครับผม ครับเนี่ย ครับสองเป็นลักษณะสองขยักนะครับ ด้านหนึ่งเรียบด้านหนึ่งก็เป็นรอยหยาบ เป็นรอยประกบของบล็อกหน้าหลังนะครับ ครับก็จะมีการ หรือว่า ฉีกนะครับฉีกตัดขาดนะครับ ครับ ยันพระเจ้าห้าองค์นะครับผม กับนะโมพุทธายะ ครับเป็นยันอมตะก็ว่าได้ใช้กันมาตั้งแต่นมนาน หลายยุคหลายสมัยมีเกจิที่มีชื่อเสียงหลายท่าน ที่นิยมเขียนลงอักขระ เลขยันตัวนี้นะครับผม เป็นยันมหามงคลอีกยันหนึ่งนะครับ ขอบก็ลึกนะครับด้านใน ด้านนอกคมนะครับมีรอยปิ้นนิดหน่อย ห่วงก็ปิ้นในนิดหน่อยถือว่าเข้าตาเนาะ ครับเหรียญนี้ก็น่าดูดี จะลักษณะเป็นทางแก่เงินด้วยนะครับ ผมว่านะ สวยผมชอบมานานแล้วครับอันนี้ก็มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ ศึกษาได้ดูกันนะครับผม นะครับข้างบนก็มี เป็นรูปตัวหนอนนะครับครับ สังกัจจายมีไว้เพื่อเป็นสิริมงคล นำมาซึ่งโภคทรัพย์นะครับ ไม่อดไม่อยากเนาะความเชื่อเนาะความศรัทธาครับผม ตอนนี้ให้ดูอีกรุ่นหนึ่งเป็นหลวงพ่อคูณนะครับผม หลวงพ่อคูณรุ่นนี้ก็เป็นที่นิยมนะครับ ข้างบนเขียนว่า พระญาณวิทยาคมนะครับคูณปริสุทโธ เหรียญนี้บอกตรงว่าไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่มีรอยตำหนิ ว่าผมไปหาที่เหรียญมันออกมา เป๊ะสวยงามไม่ได้นะครับก็ได้มาพิมพ์ลักษณะนี้ ก็ถือว่าใช้ได้นะผมว่าในตาคม ในตาชัดนะครับครับคมขอบจีวร ริ้วจีวร ขอบด้านในด้านนอกลึกนะครับ ครับ รอยตัดครับผม ก็ลักษณะนี้นะครับใน ออกปี 2536 นะครับ ครับทหารเสือ กับสกอาจจะไม่เต็มอาจจะขาดบ้างเพราะว่าเป็นที่รอยบล็อก อาจจะเคลื่อนนะครับ12 สิงหาคมนี้ก็ไม่ เต็มเท่าไหร่2536แต่ว่าผิวเหรียญเก่านะครับตึง สวย มีสีเงินสีแดงด้วยนะครับ ครับออกเป็นลักษณะคราบ นะครับ รอยคราบนะครับผม ที่ส่วนผสมของที่เขาผสม ร่วมกับโลหะนะครับ คราบประหลอดครับผม อาจจะ ขอบในอาจจะตื้นหน่อยนะครับเป็นที่บล็อกนะครับเพราะว่า ตัวดูรอยปิ้นดูอะไรผมว่าโอเคนะ ครับนะ ให้ท่านผู้ชมได้ศึกษาดูนะครับ เหรียญนี้ถ้าเป็นเนื้อเงินก็ราคาแพงนะครับมีหลายเนื้อด้วยกันนี่ออกทางเนื้อลมดำ แต่ผมดูลึกแล้วมันจะเป็นออกลักษณะคล้ายๆผิวไฟด้วยนะครับผมเนาะ ก็ไม่แน่ใจนะก็มีหลายเนื้อด้วยกัน ครับท่านผู้ชมก็หาเช่าได้ก็นำมาเปรียบเทียบดูนะครับผม ขอบคุณ FC ขอบคุณท่านผู้ชมที่ให้กำลังใจด้วยดีเสมอนะครับ ก็มีอีกหลายรุ่นจะให้ดูให้เรื่อยๆนะครับมีอีกหลายหลวงพ่อด้วยกัน สายภาคกลางสายภาคอีสานก็มี ภาคใต้ก็มีครับค่อยว่าไปเนาะ ครับ ครับหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับพอทราบกันดีแล้วว่าท่านเป็นเกจิที่สร้าง คุณนานับประการนะครับ ครับก็วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านที่ให้กำลังใจ ครับขอกล่าวทิ้งท้ายคำว่าสวัสดีครับผม